สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ฝายบ้านแก่นเมธีครับเป็นเขตกั้นระหว่างอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษกับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับมาดูนกกันนะครับเห็นนกสองตัวครับเดี๋ยวซูมให้ทุกท่านดูครับ นี่ครับสวยงามมากครับ นกอะไรครับคุณผู้ชม ท่านใดทราบก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ชนิดเหมือนกันนะครับรู้แต่ว่ามันสวยแล้วก็ น่ารักดีครับ นกอะไรครับคุณผู้ชม ก็ซูมมาไกลพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของฝายบ้านแก่นเมธี อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเขตติดกับอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ